กองทัพอากาศได้จัดให้มีการสาธิตการใช้กำลังทางอากาศของฝูงบินหน่วยรบและส่วนสนับสนุนเพื่อให้หน่วยเกี่ยวข้องและประชาชนได้ประจักษ์ถึงคุณลักษณะและขีดความสามารถของกองกำลังทางอากาศในการปฏิบัติภารกิจเพื่อความมั่นคงของชาติตลอดจนการบรรเทาสาธารณภัยโดยมีการจำลองการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญอาทิการบินตอบโต้ทางอากาศเชิงรุกและเชิงรับการบินตระเวนถ่ายภาพทางอากาศร่วมกับการปฏิบัติการทางไซเบอร์การกดดันการป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดการลำเลียงทางอากาศการควบคุมไฟป่าร่วมกับปฏิบัติการทางอากาศการค้นหาช่วยชีวิตและการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศซึ่งปฏิบัติงานร่วมกับชุด เอ็ม อี อาร์ ที ของศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ทางอากาศในการช่วยเหลือประชาชนกรณีประสบภัยพิบัติ สำหรับการแข่งขันการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีเป็นกิจกรรมที่กองทัพอากาศจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยได้พัฒนาปรับปรุงรูปแบบจากการแข่งขันใช้อาวุธทางอากาศในอดีตซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของกองทัพอากาศทั่วโลกเป็นการทดสอบและประเมินขีดความสามารถการใช้อาวุธและการปฏิบัติภารกิจของนักบินตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นรายบุคคลหมู่บินฝูงบินหรือหน่วยรบโดยในปัจจุบันได้เพิ่มเติมรูปแบบให้สอดคล้องครอบคลุมภารกิจของกองทัพอากาศมากยิ่งขึ้นทั้งการปฏิบัติการทางทหารและการปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือสงครามโดยการแข่งขันปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาล
การแข่งขันปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่เราต้องการแสดงให้ประชาชนได้เห็นถึงว่ากองทัพอากาศนั้นมีความพร้อมในการที่จะเตรียมกำลังและใช้กำลังเพื่อการป้องกันทางอากาศพิทักษ์น่านฟ้าไทย วันนี้นั้นทุกท่านจะได้เห็นถึงขีดความสามารถของกำลังทางอากาศในเรื่องของความเร็ว ความไปได้ไกล ความอ่อนตัว และมีความแม่นยำนะครับ นี่คือขีดความสามารถพิเศษที่กองทัพอากาศมีมากกว่ากำลังประเภทอื่น ที่สำคัญก็คือว่าเราจะมีขีดความสามารถอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าขีดความสามารถในการแสดงท่าที การแสดงท่าทีนั้นทุกท่านอาจจะเคยเห็นในเรื่องของการซ้อมรบ ในเรื่องของการรบร่วมระหว่างของกองทัพประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจต่างๆ วันนี้เช่นกัน การปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีนั้นแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของเราในการแสดงท่าที ในทางทฤษฎีแล้วนั้นการแสดงท่าทีนั้นจะสื่อให้เห็นถึงศักยภาพของกำลังทางอากาศของฝ่ายเรากับประเทศที่เป็นอริราชศัตรูต่างๆ ได้มีความครั่นคร้ามโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังของเรานั้นลุกเข้าไปในดินแดนข้าศึก การเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะใช้ในการแสดงท่าทีครับ เรามีการฝึกนักบินของเราเนี่ยทุกฝูงบินนะครับ ฝึกตลอดทั้งปี นักบินมีหน้าที่บินอย่างเดียว สร้างความชำนาญตั้งแต่เรืออากาศตรีเรืออากาศโทจนถึงนักบินยศประมาณสักนาวาอากาศเอก ทุกคนจะรับการฝึกกันตลอดทุกปีทุกเดือนนะครับ แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่เราต้องมาแข่งขันการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีเนี่ยนักบินจะมีความพร้อมเหมือนกับม้าศึกที่มีความคึกคะนอง และพร้อมที่จะพุ่งทะยานออกจากคอก เมื่อคอกถูกปลดปล่อยอย่างวันนี้คือพิธีเปิดก็คือคอกเปิดแล้ว ทุกคนจะทำการฮึกเหิมและมีความมุ่งมั่นที่จะทำคะแนนให้ได้สูงสุดครับ กองทัพอากาศนั้นนั้นนอกเหนือจากการเตรียมกำลังให้มีความพร้อมแล้วต้องการความเข้าใจจากพี่น้องประชาชนด้วย ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นได้พยายามเข้าใจกองทัพอากาศว่าเราได้ทำความต้องการต่างๆ ในเรื่องของทรัพยากรต่างๆ ในเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆ ก็ดีนั้นเป็นไปด้วยความรอบคอบ แล้วก็เป็นด้วยความรัดกุมเพื่อให้มีกำลังรบขั้นต่ำสุดที่จะใช้ในการปกป้องพิทักษ์น่านฟ้าไทยได้ครับ
กองทัพอากาศตระหนักในหน้าที่อันสำคัญยิ่งในการรักษาอธิปไตยเหนือน่านฟ้าไทย โดยได้ดำรงความพร้อมของกองกำลังทางอากาศ และพัฒนาศักยภาพของกองทัพอากาศในทุกมิติ โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน ข้อมูลข่าวสาร และกำลังรบทางอากาศที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังเตรียมความพร้อมในการนำยุทโธปกรณ์และขีดความสามารถทางทหารไปปรับใช้ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนต่อไป